สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกมฟาร์มอย่าง Ranch Simulator นั่นเอง
เออ อืม
แกงไส้กรอกแกงไส้กรอก
ฉันเป็นไส้อั่วฉันเป็นไส้อั่วแล้วนายอ่ะฮะ
เรากินเยอะไปเราต้องการน้ำเราต้องไปกินน้ำ
โอ้
โอ้โฮเขาไม่ทำ
โห
นายกินเสียอ้วนเลยเนี่ย
ทำไมพุงนายเขียวขนาดนั้นไปหาหมอไหมฉันว่านายน่าจะเป็นโรคนะเอาจริงๆ ในวันนี้เราจะมามัวพูดถึงไส้กรอกอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าใน part ที่แล้วนะคะเราได้มีการบอกน้องๆไปแล้วว่าเราจะลองเอาเนื้อจากในฟาร์มเราเนี่ยมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พวกอาหารเอาไปขายให้กับร้านฟาสต์ฟู้ด
ว้าว พี่ แต่ว่าแจงอะมีไอเดียอย่างหนึ่ง
ว่าไงว่าไงว่าไง
พี่เคยได้ยินไอ้นี่เปล่า หมูคลุกฝุ่น
หมูคลุกฝุ่นฉันเคยได้ยินสิเดี๋ยวฉันพาไปดูหมูคลุกฝุ่นไปตามมาตามมาตามมาโอ้ทำไมจะไม่รู้จักนะหมูคลุกฝุ่นง่ายจะตายไอ้เบบไอ้เบบ ไอ้เบบนี่ไงนี่ไงน่ะหมูกำลังคลุกฝุ่นอยู่เลยนะตัวนั้นน่ะ
เอามาตายตัวนั้นน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ตายซอง
แลบลิ้น
เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวก่อนเบบ
อ้าว ตายจริง
เอ๊ะ
โอ้โห ตายแบบอ้าปากดูมีความสุขมากเลยนะระหว่างการตายมีความสุขบ้าอะไรพวกเราขาดสารอาหารตายไอ้วัวมันแย่งเราหมด เอานั้นวัวลอยฟ้าอีกโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันชักมันชักเครื่องสุดท้ายโอ้ย เฮ้ยมันกระตุกมันกระตุก
เฮ้ยมันจะ
มันเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
หมู หมูมันกระตุก
โอ้โอ้เอาเอานั่นไม่ให้ไม่ให้เกียรติศพหมูอีกแล้ว
เอาหมูหมูดีด เอาหมูหมูดีดเจอ
หมูดี
หมูดีดหมูดีด
เฮ้ยมันมันมันยังมีชีวิตอยู่
มันเหมือนตายแต่ยังไม่ตายอะ
หมูดี
มันชักกระตุก แล้วมันก็ลอกหนังไม่ได้ด้วย
จริงป่ะ
มันตายจริงปะเนี่ย
แต่เราลอกได้นะ
เฮ้ยไหนไหนเดี๋ยวฉันลองลอกดูเออนี่
อุ้ย
อุ๊ย
ไงฉันลอกแล้ว
เออ
หมูคลุกฝุ่นของแท้เลยเนี่ย ช่วยกันเร็ว ช่วยกัน ช่วยกันคลุก
ไหนไหนหมูของเราก็ตายแล้วให้เราคำนับหมูสามครั้งเป็นการสวดศพทำพิธีกรรมศพหนึ่ง
หนึ
อ่ะห่นึ่ง
ง
สอง
สอง
โอ
สาม
้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราได้เนื้อมาเพิ่มเราทำไส้กรอกเป็นแล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปขายที่ร้านสะดวกซื้อดูดีกว่าว่ามันจะขายได้ราคาเท่าไหร่และร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยจะรับราคาเท่าไหร่ฉันเนี่ยจะสร้างฟาร์มให้มันมีขนาดใหญ่เพิ่มแล้วก็สร้างเครื่องทำอาหารที่มันแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์ด้วยทุกคน โอ้โหนี่นายเอากระติกมาแค่สองกระติกเองเหรอมันจุไส้กรอกมากี่อันเนี่ย
ประมาณยี่สิบกว่าอัน
เดี๋ยวฉันจอดข้างในเลยนะ
จะเข้าไปข้างในเลยเหรอ
นี่มันมีที่ขนส่งสินค้าครับผมจอดไว้แบบนี้ ไหนมาดูซิว่าราคาขายของเราเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่กันเชียวจุ๊บแจ๊กอย่าบังเขาบอกว่าถ้าเรามีเนื้อวัวมีนมเปรี้ยวนมหมักเนี่ยหรือว่าเป็นไส้กรอกไก่เดี๋ยวเราจะได้ราคาคูณสองเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าเรามีแต่ไส้กรอกหมูอ่ะทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิต้องขายแล้วปะ
ขาย
เออขายไปก่อนแล้วกันดูซิว่าได้ราคาเท่าไหร่ นี่หูยซึ่งราคาไส้กรอกนะคะไม่ว่าจะเป็นไส้อั่วหรือว่าไส้กรอกต้มเนี่ยหรือว่าเนื้อกวางจะบอกว่าขายได้ราคาแพงกว่าร้านเจ๊แจ่มเป็นโขเลย
ว้าว
นี่ราคาหกสิบบาทแต่ไส้กรอกแบบแหนมอ่ะขายครับ
อืม
แล้วก็ไส้กรอกต้มได้สามร้อยสิบห้าบาทเอ๊บเนื้อกวางก็จัดไป รวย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  แต่ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยฉันจะไปซื้อเครื่องทำลูกชิ้นแล้วก็ไส้กรอกอัตโนมัติมาพวกนายคิดว่าไงเราลองลงทุนสักหน่อยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบทำการหมุนมืออะเนาะ
ใช่
ได้โอเค
ไปแล้วนะ แร
เอ้า
เฮ้ย
น
แหม
ยังไม่ทันขึ้นรถเลย
โอเค
เอออยู่อยู่อย่างนั้นแหละเป็นแม่ย่านาง
เอา
เฮ้
Let's go
ยวู้ฮู้จับดีๆนะ
เฮ้ย
รอด้วย
จุ๊บแจงพุ่งไป จุ๊บแจงพุ่งไปอย่างนั้นน่ะ
จะเป็นอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆมันก็พุ่งอ่ะ
รู้สึกว่าตามถนนเส้นนี้ไปนะเพียงแค่สองร้อยเมตรเราก็จะเจอกับร้านเจ๊แจ่มแล้วไม่รู้ว่าเจ๊แจ่มเนี่ยจะคิดยังไงกับการทำไส้กรอกของเราเดี๋ยวเราลองไปเสนอขายดีกว่าเผื่อได้ราคาดี
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เออ
โอ้
เป็นไงเย่
โอ้สุดยอดว่ะสุดยอด
ไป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 ร้านเจ๊แจ่มกันดีกว่า
เราไม่ขับด้วยนะ
ไม่ขับแล้ว
เรากระเด็นมาตรงหน้าร้านเจ๊แจ่มเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวไม่คิด
ไกลมาก
นายขับยังไงเนี่ย
เจ๊แจ่มอ้าวว่าไง นี่เป็นคนในฟาร์มนี่นะใช่แล้วครับเอาวันนี้มีอะไรมาขายเจ๊เหรอนี่จะบอกว่าพวกเราเนี่ยซื้อเครื่องทำไส้กรอกจากเจ๊ไปอ่ะขายได้ราคาดีเลยนะที่ร้านสะดวกซื้ออ่ะเนาะเนาะเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่
ใช่
แจ่มสมชื่อเลยเจ๊
ใช่ไอ้พวกร้านสะดวกซื้อร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเขารับซื้อพวกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์จากพวกเราอ่ะขายได้ราคาดีมากเลยถ้าเกิดพวกเธอทำไส้กรอกราคาดีแก่ขนาดนั้นล่ะก็ลองทำมาเสนอฉันดูสิฉันอยากได้ไส้กรอกเนื้อวัวน่ะเฮ้ยไส้กรอกเนื้อวัวเหรอโอ้แต่เนื้อวัวราคาแพงมากเลยนะนั่นน่ะ
ใช่
เราต้องล้มวัวสักหนึ่งตัวแน่ไหนมาดูซิว่ามีของอะไรใหม่ๆในนี้บ้างฉันจะซื้อเป็นเครื่องบดเนื้ออัตโนมัตินะหนึ่งอันแล้วก็เครื่องปั้นไส้กรอกอีกหนึ่งอันอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการมากๆเลยเพราะว่าเราขนอะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากฉันจะซื้อเป็นเทรลเลอร์เล็กๆ
อืม
อืม
เอาไว้สำหรับขนส่งของดีไหม
ได้เลย
เฮ้ยดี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 
นี่ราคาหกร้อยบาทเอาไปติดกับรถของเราเนี่ยน่าจะขนได้เยอะนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับจะไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้เลยเครื่อง stunner เอาไว้สำหรับฆ่าสัตว์นั่นเองอ่า
อืม
เอากับพี่ไม้ก่อนเลยคนแรกเนี่ย
งั้นโอเคซื้อในราคา สามพันห้าร้อย กว่าบาท ถอยมาถอยมา ยาวไปยาวไป ยาวไป ยาวอีกฮึบฮึบค่อยๆเอ
ติดแล้ว
เอ้ยเอ้ย
อ อุ้ยสุดยอดอ่ะ
แจมดีครับ
พี่กิตพี่กิตไปเลยพวกเราจะนั่งข้างด้านหลัง กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า วันนี้เราจะต้องมาเริ่มการทำอาหารเพิ่มนะไหนๆเราก็ได้ของพอที่จะทำอาหารแบบเยอะๆได้แล้วเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะสังเวยไก่ฉันจะสังเวยไก่ ฉันว่าไก่พวกนี้มันเยอะเกินไปเราให้ลูกเจี๊ยบเนี่ยได้เจริญเติบโตบ้างฉันจะเอาไก่ทุกตัวมาฆ่าให้หมด ฮึบ มาเน่มาเน่มาเน่เราจะเริ่มการทำพิธีการชำระบาปให้กับน้องไก่เราจะใช้แม่ไก่ตัวที่มันอยู่กับเรานานที่สุดนี่คือออนอนง พี่ไม้จัดการออนอนงอย่าทำฉันเลยฉันเป็นแม่ไก่พันธุ์ดีว้ายว้าย
ออนง
ยิงมันยิงมันโอ๊ยโอ๊ยอย่ายิงอย่ายิงฉันโอ้โหโอ้โหนั่นนั่นออนอนงตายแล้วเรียบร้อย ฉันรู้แล้วทำยังไงเราถึงจะสามารถฆ่าไก่ได้ง่าย นี่
ไหมครับ
อย่างนี้ครับ เอาปิดฟาร์ม
โอ้โห
นี่คือโรงเชือดไก่อย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉันนี่นะติ้ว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 โอ้โห นี่ นี่อย่าหนีอย่าหนีโอ๊ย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 เดียนไม่ไหวแล้วเออ ไป เราขนซากศพน้องไก่เข้าไปข้างในบ้านแล้วเอาไปทำไส้กรอกกัน Let's go งั้นเริ่มจากการเอาไก่ไปปั่นก่อนโอ้โหอันนี้คือตัดน่องตัดพุงแล้วก็ล้วงไส้ออกมาหมดแล้วนะเนี่ย อุ้ยแบบ auto แบบ auto
สบายสบายไม่ต้องมานั่งหมุน
เอ๊ได้เนื้อไก่แบบพิเศษมาสุดยอดเอามาใส่เครื่องทำอัตโนมัติปึ้ม
โอเค
หมุนออกมาหมุนออกมาพี่ไม้กดปุ่มเลย
หมุนเฮ้ย
แบบนี้เนี่ยเราเริ่มทำอุตสาหกรรมการทำไส้กรอกดีกว่าและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันจะพาพวกนายเนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเช่นหมูก้อนทุบ เอาไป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  ได้ไก่มาแบบนี้ทำการบดเนื้อก่อนนี่เป็นบดแบบออโต้ไม่ต้องใช้มือหมุน ที่สำคัญหยิบเนื้อออกมาเฮ้ย พี่เกดอะไรอะ
เฮ้ย
มันคือ meatball
อู้
meatball หมู meatball หมู
ก็คือถ้าเราได้เนื้อบดมาแล้วเนี่ยเราเอาไปใส่ส่วนผสมสักนิดหน่อยแล้วก็สามารถเอาไปทำ meatball ได้ด้วยเหรอเนี่ย
เอาไป meatball
แล้วไก่ทำได้ไหมอะมีทบอลอะ
เฮ้ยลองดูลองดูจุ๊บแจง
อุ๊ย
ไก่ก็ทำได้ โอ้ยเอาไปตากเลยเอาไปตากเลย
โอเค
ไหนๆก็ไหนๆละวันนี้เดี๋ยวพวกเราจะเริ่มการทำผลิตภัณฑ์ใหม่ไปขายร้านเจ๊แจ่มแล้วก็ร้านฟาสต์ฟู้ดโดยการเราจะเอาไส้กรอกไก่ไปขายเอา meatball ไปขายทั้งไก่และหมูเลย
ว้าว
อืมฉันจะเอาหมูที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเอามาทำ meatball ให้หมดเลยน่าจะได้ราคาดีกว่าไส้กรอกแน่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มทุบฟาร์มเพื่อสร้างอันใหม่ดีกว่าเล้าของเราเนี่ยใส่ได้แค่วัวกับหมูอีกแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองถ้าเราแบ่งคอกเนี่ยน่าจะใส่ไก่เข้าไปได้ด้วยดีมาก
ว้า
อืม
ว
งั้นเริ่มจากการสร้างกังหันลมเลยเป็นไงเอาไว้สำหรับผลิตพวกฟางแล้วก็ข้าวแล้วก็ใส่น้ำแบบอัตโนมัติตะเดน
ว้าว
อุ้ย
เติมแค่สามร้อยมันก็เติมน้ำเติมข้าวให้สัตว์ของเราเลย
จริงปะเนี่ยไหนลองดูสิกรึบ นี่เสียตังค์สามร้อยเรียบร้อยเข้าไปดูที่ข้าวแล้วก็อาหารนะคะว่าเต็มไหมโอ้โห เต็มเปี่ยมเลยครับผมนี่แต่ว่าฟาร์มมันยังดูเล็กเกินไปนะฉันว่าจะต่อเติมด้านหลังอีกสักหน่อยอ่ะพวกนายคิดว่าไง
ขยายเพิ่มขยายเพิ่ม
เราจะได้เลี้ยงวัวเพิ่มเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยฉันจะเริ่มทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกชีสแล้วก็นมแล้วด้วยนะ งั้นมา ต่อเติมเพิ่มนะครับ นี่ครับผมจัดการสร้างฟาร์มตกแต่งเพิ่มเติมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไปทุกคนหยิบไม้มา
เย้ ลุยเลย
ไม้โอ้ย ไม้เต็มไปหมดเลยมาเร็วมาเร็วเร็วจุ๊บแจ้งอีกสามอันเท่านั้นเองขึ้นมาบนบันได ฮึบ
อุ๊ย ข้างบนมัน
ฮึบ
มันไม่ถึง
กระโดดหนึ่งสองสามฮึบ
นี่ไงเรา
เย้
เออ
อุ้ยฟาร์มอย่างใหญ่อะแต่ยังไม่มีผนังเลยนะเนี่ยผนังที่ปิดคอกอะอาจจะต้องสร้างเพิ่มอีกหน่อยอันนี้เนี่ยฉันจะตั้งให้เป็นโรงเลี้ยงหมูนะแบบนี้เออ
ใจเบิ้ม
ตาตาน
เฮ้ยโอ้โฮโล่งเลย
เฮ้ยประตูโอ้โห
มันสร้างอันนี้ได้ด้วยเพื่อน นี่สร้างที่ให้อาหารข้างใน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแจ่มมากอะอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นโรงม้าได้เลยนะเพื่อนๆมาเลยมาเลยน้องวัว ได้คอกเพิ่มแล้วนะมอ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  นี่คือวัวนมของเรานะคะต้องได้กินดีอยู่ดี โอเคโอเคเฮ้ยปิดคอกเออโอ้ยเฮ้ยวัว วัวคอขาด อืม ได้ละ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 สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะซื้อวัวมาเพิ่มนะเพราะว่านมวัวเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีขายตามร้านสะดวกซื้อด้วยเราจะต้องผลิตนมวัวเพื่อมาทำชีสกันต่อตอนนี้เรามีตังค์อยู่
โอ้โห
สี่พัน กว่านะเนี่ย
เรากำลังเอาเนื้อสัตว์ไปขายอ่ะที่กองกองอยู่เนี่ย เนื้อหมูตายเนี่ย
เดี๋ยวฉันเข้าไปดูในบ้านก่อนนะว่าแหนมหมูของเราเนี่ยมันใช้ได้หรือยังแหนมตุ้มอ่ะถ้าได้แล้วจะได้ฝากไปขายด้วยจะได้รู้ว่าราคามันเท่าไหร่โหบรรยากาศในบ้านนี่คือมีหลายอย่างมากนะคะที่เราพอจะขายได้เฮ้ยทุกคนมาดูแหนมของเราดิตอนนี้มันสุกเรียบร้อยแล้วจากสีออกเนื้อเนื้อนะคะตอนนี้กลายเป็นสีชมพูบานเย็น
ว้าว
สุดแจ่มมาก
ไม่สวยนะ
เอ อ
ไหนอันนี้เราขายได้ยังอ่ะ
ยุงมาจิกเฉย
อันนี้ขายได้แล้วโอ้โหเปลี่ยนบ้านเถอะมานี่เลยมานี่เลยฉันไม่ไหวแล้วไหนๆก็ไหนๆเอาอุปกรณ์ทั้งหมดออกมากองไว้หน้าบ้านเลยฉันจะเปลี่ยนบ้านเดี๋ยวนี้แหละครัวของเรามันช่างอึดอัดเหลือเกินฉันจะทำการเปลี่ยนบ้านนี้ให้กลายเป็นบ้านสองชั้น
เดี๋ยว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 ฉันหยิบฉันหยิบอุปกรณ์กับเนื้อหมูเนื้อไก่ก่อน
ในเมื่อบ้านหลังนี้มันทำให้เราอึดอัดมันทำให้เราไม่เจริญเราจะต้องทุบบ้านหลังนี้ทิ้งเพื่อที่จะสร้างบ้านสองชั้น
เดี๋ยว
ย่าเฮ้ยไม่ได้โอ้โหเหลือเตียงเราอยู่บนพรมวิเศษเราคืออลาดิน <laughs> พี่กิตเนี่ยเขาทำเพื่อเรามานานแล้วเราต้องทำเพื่อเขาบ้างเราจะสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อเซอร์ไพรส์พี่กิตโดยที่ไม่ให้เขารู้
เขารู้ปะตอนนี้เขารู้ปะ
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่รู้
เขาไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฉันเลือกเป็นบ้านนี้แล้วกันก่อนจะมืด
ไหน
บ้าน สี่พันห้าร้อย เออจะ
โอ้โฮ
แบบสองชั้นพิเศษ
เดี๋ยวฉันไปเอาไม้ก่อนเราจะได้รีบสร้างก่อน
ได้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 นี่ใส่ลงไปครับผมบันไดบันไดที่จำเป็นมากนะในการที่จะสร้างหูยดูจะสภาพบ้านแล้วเนี่ยมีชั้นใต้หลังคาด้วยทุกคนฮึบอะเจอได้มาแล้วสำหรับผนังหนึ่งข้างพี่ไม้ใส่เลยใส่เลยโอ้แปะเข้าไปปั๊บด้านบนนี่น่าจะใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูจากตรงเนี้ยเป็นโรงเก็บของได้เลยอะเร็วๆจุ๊บแจงเร็วเหลือแค่สามแผ่นเท่านั้นน่ะเฮ้ยอีกอันเดียว
แสงบน เฮ้ย
แต่แล้วนี่คือบ้านเรา
มายังมายัง
เอาละนับสามสองหนึ่งอ้าว
ไหน
คุณไหน
<laughs>
ผู้รับเหมาก่อสร้างหนีไปแล้วที่บ้านหรือเพิงหมาแงน
<chuckles>
เอามาแล้วเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
เฮ้ย ประเดิม อุ้ย
โอ้ยใหญ่ขึ้นเยอะเลยมีโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือด้วยที่สำคัญมีที่ที่แบบว่าเราสามารถจุดไฟได้โอ้ว้า
ดูกว้างขึ้น
นายขึ้นมาดูข้างบนเสียก่อน
ว ไหนข้างบนไหนข้างบนโอ้โหมีโต๊ะพูลมีเตียงนอนแล้วก็นอนได้ทั้งหมดสี่คนนอนเลยดีกว่า
ฉันนอนแล้ว
มัน
วันนี้ฉันสร้างบ้านเหนื่อยมากเลย ฉันต้องการพักผ่อน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะทุกคน
พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน เอกอีเอกเอ
ที่ตากแหนมอะทะลุออกประตูหลังบ้านได้ด้วย
ก จริงเหรอ
นี่ดูดิ
โอ้
เนี่ยประตูมีประตูหลังบ้าน
เออสุดยอดเยี่ยมอ่ะที่ตักแหนมดูเยอะกว่าเดิมนะเนี่ยมีไม้ตั้งหลายแผ่นแสดงว่าเราน่าจะทำได้สักประมาณรอบละยี่สิบชิ้นได้แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะเอามาวางตรงนี้มันมีพื้นที่สำหรับการวิ่งเป็นสนามฟุตบอลเลยก็จะไม่ชนกันนะครับเราจะเริ่มการทำผลิตภัณฑ์เพิ่มนะวันนี้เราจะรีบเอาไปขายแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะรับอะไรในราคาสองเท่าอ่ะฉันจะต้องเก็บเงินให้ถึง
โอ้
เก้าพัน ให้ได้ทุกคนเอาเนื้อหมูมาผลิตเดี๋ยวเราจะทำเป็นแหนมหมูชิ้นนะทุกคนเอามาแขวนให้เรียบร้อยโอ้โหโรงเก็บของเราใหญ่โตมากเลยเนี่ยดูดูเดินไม่ชนกันเลยอ่ะดูสิเห็นไหม
โอ้โหไม่ชนเลยดูดิ
นี่ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะเราได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์การทำพวกอาหารใหม่นะคะเป็นแบบอัตโนมัติหมดเลยมีทำไส้กรอกไก่เพิ่มฟาร์มนะคะขยายฟาร์มให้เยอะมากขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคือเราได้คิดค้นวิธีการทำแหนมตุ้มจิ๋วด้วย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูดีกว่านะคะว่าไอ้แหนมตุ้มจิ๋วที่เราทำมาเนี่ยที่เป็น meatball นะจะขายได้ราคาเท่าไหร่และเราเนี่ยจะสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่กันได้หรือเปล่าใน part หน้านะคะงั้นสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบาย
ย
อ่า
เร็ว ๆ รีบทำ รีบทำ
ป้าป้ารีบทำรีบทำเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปขายกันนะฉันว่าเจ๊แจ่มเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆเลย
เฮ้ย
ไหนดูซิอุ้ยของในวันนี้เขาบอกว่าไส้กรอกไก่ขายได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าวลองดูซิว่าเรามีอะไรบ้างนี่ของที่เราจะขายในวันนี้นะคะมีเยอะมากๆค่ะและร้านนี้เนี่ยก็รับซื้อราคาแบบแพงแสนแพงทั้งหมด สี่สิบ
โอ้
ชิ้นได้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสองบาท
โคตรรวย รวยจริงโอ้
พวกเรา
รวยแล้วอะ
รวยแล้ว
โอ้
คือมันมีชีสด้วยอะ เรายังไม่เคยทำชีสเลยอะ เราเลี้ยงวัวไว้เสียเปล่าอะ ดูดิมันมีแบบ blue cheese white white malt ด้วยอะ
เออใช่ งั้นครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาทำชีสกันนะทุกคน
เก็บของ
ไฮไฟ
โอ๊ย
อ้าว
สะพานโค้งตายเลย โอ๊ยอย่างนี้ตลอดเลยไปกลับบ้านแล้วดีกว่าลาก่อนมนุษย์โลก เฮ้ยฉันตกลงไป
พี่แป้งดูดิ จะพามาหาเร็ว มาดู มาดู
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ดูฉันไม่ดูโอ้โห
มาดูก่อนดิ
ตัวของมันเพรียวมากฉันว่าแล้วว่าทำไมมันถึงเหมือนหน้าคนก็เพราะว่าตัวมันเนี่ยคล้ายๆกับคนจริงๆเลยยังไงล่ะ
เฮ้ยมาไงวะเนี่ย
ฉันจะ ฉันจะขึ้นไปด้านบนและจากนั้นเอาโอ๊ย
ตัวใหญ่มาข้างบน
ตาย